กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีฉลู วันนี้เป็นการพยากรณ์รายเดือน ประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2563 ท่านที่เกิดปีฉลู ตัวท่านเองมีหินประจำตัวด้วยนะคะ Green Aventurine Green Aventurine ช่วยให้ตัวท่านที่เกิดปีฉลูเนี่ยมีในเรื่องของความมีชีวิตชีวา มีในเรื่องของความกระชุ่มกระชวย มีในเรื่องของความชุ่มฉ่ำนะคะ มีความเบิกบานใจ นะ Green Aventurine โหเขามีความเย็นมากมายเลยทีเดียว ต่อมาก็จะเป็น Tiger's Eye Tiger's Eye ก็จะช่วยให้ท่านที่เกิดปีฉลูเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเอง มีไหวพริบมีความกล้าตัดสินใจนะโหสวยงามมากเลยนะคะ Tiger's Eye ต่อมานะเป็น Carnelian Carnelian ช่วยให้ท่านที่เกิดปีฉลูมีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ดี เห็นไหมคะ หินสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เบยิปซีคลายใจนะ นอกจากใช้หินดีมีคุณภาพของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาหากท่านใดต้องการครอบครองหินเกรดดี เกรดพรีเมียมเหล่านี้สามารถไปที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาอยู่ที่ร้านสโตนบิริเวอร์นาคนิวาส21 ลาดพร้าว 71 ค่ะ และวันนี้นอกจากหินที่ใช้ในการพยากรณ์แล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ของ MADAME JENNY นะไพ่ชุดนี้ก็คือไพ่ชุด Be Myself Tarot มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและทุกๆคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะไพ่ชุดนี้มีความน่ารักมีความสวยงามเป็นพิเศษค่ะนะคะเอาละเดี๋ยวดูซิคราวนี้เบอร์ของเบยิปซีคลายใจนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 0955325693 0955325693 ส่วน LINE ID BAYTAROT เบทาโร่ BAYTAROT เบทาโร่ไว้ add ไลน์แล้วก็สามารถโทรศัพท์มาดูดวงกับเบยิปซีคลายใจแบบ private แบบตัวต่อตัวนะคะ ซึ่งการที่เราดูผ่านทางช่องวิดีโอคอลไลน์เนี่ยก็มีความแม่นยำชัดเจนเหมือนกับท่านเนี่ยได้มาดูดวงกับเบยิปซีคลายใจที่บ้านเลยทีเดียวค่ะ เอาล่ะวันนี้นะคะเบยิปซีคลายใจ ต้องใช้โอ้สับง่ายจังเลยค่ะนะคะโอ้เขามีความลื่นดีแล้วก็สับง่ายดีมากด้วยค่ะนะคะอันนี้ไพ่ชุดนี้ชื่อชุด Be Myself Tarot นะคะมีความสวยงามเนี่ยมากมายนะคะ Be Myself Tarot นะคะ เอาละเดี๋ยวลองซับดูอีกทีสิ มีคะสับง่ายด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เบจะใช้ลาบราดอไรต์นะคะในการเชื่อมต่อกับพลังพิเศษค่ะนะใช้ลาบราดอไรต์ลาบราดอไรต์เนี่ยเขาก็จะมีประวัติมานะคะในปี 1770 เนี่ยมีนักบวชท่านหนึ่งนะคะชื่อโมราเวียนเขาเนี่ยไปเผยแผ่ศาสนาคริสต์ที่เมือง นิวฟาวแลนด์กับเมืองมาราดอร์ประเทศ แคนาดาค่ะประเทศแคนาดาคราวนี้เขาก็ไปเดินสะดุดเอาก้อนลาบราดอไรต์นะคะนี่โหพลังเยอะแยะมากมายนะฮะเขาไปเดินอีท่าไหนไม่ทราบนะคะเขาก็ไปสะดุดกับลาบราดอไรต์เนี่ยโหพลังเยอะเลยทีเดียวมีความเย็นมากเลยทีเดียวนะคะคราวนี้เขาก็เลยไปเจอลาบราดอไรต์เขาก็เลยมีการขุดแล้วก็มีการทำเป็นที่รู้จักกันมาตั้งแต่บัดนั้นมาเลยนะคะนะ คนจีนเราเรียกว่าจิกเฉียนะคะ ในลาบราดอไรต์เนี่ยเห็นไหมแสงอันนี้เขาเรียกว่าแสงโอปอเรเซนส์นะคะ เห็นไหมคะสวยงามมาก นักพยากรณ์ทุกท่านเนี่ยควรต้องมีเลยนะคะลาบราดอไรต์ไว้ครอบครองเขาเป็นหินแม่มดเป็นหินพ่อมดนักพยากรณ์ต้องมีเดี๋ยววันนี้ใช้ลาบราดอไรต์ในการเชื่อมต่อกับพลังพิเศษ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกนะคะเข้ามาในรายการของ เบยิปซีคลายใจได้แล้วค่ะนะฮะ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยววันนี้ต้องใช้ไพ่ชุด Be Myself Tarot นะคะในการพยากรณ์เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินออกมาก่อนนะคะ10ก้อน โหก้อนแรกได้ Black Tourmaline <laughs> ท่านที่เกิดปีฉลูนี่ ต้องไม่ธรรมดาและก้อนแรกก็ได้ Black Tourmaline เลย นะคะ เอาล่ะ โหได้ Tiger's Eyes ด้วยเป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดปีฉลูนะคะ ท่านที่เกิดปีฉลูตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความอดทนมีในเรื่องของความหนักแน่นเป็นผู้ที่มีความฉลาดไหวพริบดีและหินก้อนแรกเนี่ย Black Tourmaline บอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดปีฉลูในเดือนกันยายนนี้ตัวท่านนะได้โอกาสมีโอกาสได้รับการสนับสนุนผลักดันจากผู้ใหญ่และตัวท่านก็มีเรื่องของความลึกลับลี้ลับเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้หินก็แนะนำว่ามีโอกาสก็ไปปฏิบัติธรรมไปไหว้พระหรือนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบนะไหนดูไพ่ของ MADAME JENNY บอกว่าอย่างไรนะคะ มาดาอ๋อนี่ไงเลิศเห็นไหมตัวท่านเองนะในเดือนกันยายนนี้ตัวท่านต้องสร้างในเรื่องของเป้าหมายให้ชัดเจนและท่านต้องมีในเรื่องของความมีระเบียบมีวินัยมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจจริงแล้วก็ไปสู่เป้าหมายนั้นนะให้ประสบความสำเร็จให้จงได้นะคะท่านที่เกิดปีชวดในเดือนกันยายนนี้ตัวท่านมีเป้าหมายชัดเจนจริงๆนะเห็นไหมโอ้โหไพ่ใบแรกของ MADAME JENNY นี่สวยงามมากต่อมานะคะ เราเรียกว่าบอสวานาอาเกตก้อนที่2เนี่ยบอสวานาอาเกตบอกให้ทราบว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดปีฉลูการเงินการทองดีอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็ไม่ขาดมือมีโอกาสติดต่อกับสถาบันการเงินต่างๆแล้วก็ได้รับมีโอกาสได้รับการตอบรับอย่างแน่นอน 100% นะคะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือตัวท่านที่เกิดปีฉลูสามารถนำเงินเนี่ยไปลงทุนในด้านของทองคำแท่งได้นำเงินไปลงทุนในเรื่องของทุนเรือนหุ้นต่างๆได้แล้วก็สามารถไปลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง มีในเรื่องของท่านจะต้องมีในเรื่องของผู้ที่เขามีความรอบรู้ในเรื่องนั้นๆท่านต้องเอานำตัวของท่านเองไปใกล้ชิดกับบุคคลเหล่านี้ เอาละในดูไพ่นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ นี่ไงตัวท่านเองนะคะต้องมีในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะนำตัวเองเนี่ยไปใกล้ชิดผู้ใหญ่นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับบุคคลที่มีความรอบรู้ในเรื่องของการลงทุนเพื่อเป็นการ ป้องกันนะคะเป็นการดูแลในเรื่องระบบบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวท่านเองนะคะซึ่งไพ่บอกชัดเจนเลยนะท่านเนี่ยยังไม่สามารถเดินโดยลำพังด้วยตัวของตัวท่านเองได้ท่านต้องมีผู้นำทางท่านต้องมีโค้ชและท่านก็ต้องมีที่คอยให้คำปรึกษาและท่านต้องมีผู้ที่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนตัวท่านด้วยนะคะเห็นไหมโอ้ไพ่ชัดเจนมากๆนะคะต่อมาซิทรีนซิทรีนนี่เป็นหินที่สวยงามมาก ซิทรีนบอกให้ทราบว่าเนื่องจากตัวท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกียรติยศนะดังนั้นเนี่ยเลยเป็นที่รักใคร่ในวงศาคณาญาติในกลุ่มของเครือญาติพี่น้องในกลุ่มของเครือญาติและก็เพื่อนฝูงและก็ทุกๆคนในวงการเนื่องจากตัวท่านเองด้วยตัวท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นนะเห็นไหมเลิศ <laughs> ศัตรูไม่มีนะคะเห็นไหมซิตรีนเขาขึ้นมาแบบนี้แล้วในไพ่บอกอะไรอีก ไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยจะต้องให้ เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆชิดนะคะกับเครือญาติพี่น้องเอาตัวเองไปใกล้ชิดกับ เพื่อนฝูงและญาติผู้ใหญ่เอาไว้และนำตัวเองเนี่ยไปคอยศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพื่อเพิ่มศักยภาพของตัวเองเนี่ยให้เยอะๆให้มากๆและตัวเองจะได้นำความรู้นำศักยภาพดีๆของตัวเองเนี่ยนะคะไปใช้ประโยชน์ให้ก่อเกิดกับคนในวงศาคณาญาติหรือกับเพื่อนหรือกับทุกๆคนที่อยู่ใกล้ชิดตัวท่านและตัวท่านจะได้สามารถแนะนำเรื่องราวดีๆหรือสามารถแนะนำให้ความปลอดภัยเนี่ยกับเพื่อนฝูงของท่านได้กับญาติพี่น้องของท่านได้นะคะ โดยท่านจะต้องมีในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้และมีความระมัดระวังตัวให้เยอะๆนะคะ นะเห็นไหมไพ่ชัดเจนนะคะโอ้โห สวยงามมากนะคะเอาละค่ะต่อมานะ Snowflake Snowflake เนี่ยเป็นหินที่เกี่ยวกับในเรื่องของความลี้ลับลึกลับนะคะบอกให้ทราบเลยว่าที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ย มีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองดีมีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองดีนะคะและตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่มีศักยภาพดีด้วยเช่นกันสามารถนำความรอบรู้ต่างๆที่ตัวที่ท่านมีไปช่วยเหลือในเรื่องของถิ่นที่อยู่อาศัยไปช่วยเหลือในองค์กรของท่านให้เกิดการพัฒนาให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างยั่งยืนนะโอ้โห เอาละต่อมานี่ดูซิว่าไพ่ Be Myself ของ Madame Jenny บอกว่าอะไรนะคะ Be Myself Tarot นะคะ นี่ไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะบอกว่าท่านเนี่ย ต้อง ไม่กลัวอย่ากลัวนะคะท่านจะหากมีโอกาสเนี่ยท่านควรมีในเรื่องของการฝึกสมาธินั่งสมาธิ นะแล้วก็มีวินัย นะทำจิตใจให้ผ่องแผ้วทำจิตใจให้เบิกบาน นะไพ่เตือนมาเลยว่าที่อยู่อาศัยเนี่ย หากเขา อย่างหิ้งพระเงี้ยอย่างเช่นหิ้งพระถ้าหิ้งพระรก ฝุ่นเยอะท่านก็ต้องทำความสะอาดหิ้งพระแล้วก็นำองค์พระเนี่ยมาปัดฝุ่นนะคะเพราะการที่หิ้งพระ ของเราเนี่ยมีฝุ่นเยอะ มันเป็นการไม่ดี ถือเคล็ดนะคะก็เพราะว่าส่งผลทำให้ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยติดขัด นะคะและไพ่ยังนำเสนออีกว่าท่านจะต้องปรับฮวงจุ้ยที่บ้านของท่านเนี่ยให้ดีในเวลาค่ำคืนที่ท่านนอนหลับเนี่ยนะฮะมันจะมีในเรื่องของสิ่งที่เป็นมลทินสิ่งที่เป็นพลังลึกลับหรือพลังไม่ค่อยดีเนี่ยเข้ามาในห้องนอนของท่าน ดังนั้นในตอนเช้าท่านควรต้องเปิดผ้าม่านนะคะเปิดหน้าต่างนะคะให้แสงสว่างเนี่ยเข้ามาในบ้านของท่านแสงสว่างเนี้ยเขาจะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นมลทินให้สลายหายไปนะคะเห็นไหมไพ่เขาชัดเจนมากๆนะคะท่านที่เกิดปีฉลูต่อมานะนี่บอสวาน่าอาเกตบอสวาน่าอาเกตเนี่ยบอกให้ทราบว่าตัวท่านเองมีโครงการเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะและเป็นโครงการพันล้านด้วยสิคะดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องทำไมคะมันศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะ และปัจจุบันนี้มีโคชชิ่งมีครูมีผู้ที่เขามาให้ความรู้เนี่ยมากมายเยอะแยะนะคะแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะหรือท่านใดถ้าอยากมีค่าใช้จ่ายก็สามารถติดต่อกับโคชชิ่งท่านนั้นได้โดยตรงนะต้องมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้นำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดนะคะกับบุคคลเหล่านั้นนะคะเพื่อที่จะได้มีการขยับขยายพัฒนาในโครงการต่างๆที่ตัวท่านเนี่ยต้องการลงมือทำนะในดูไพ่ของ MADAME JENNY พูดว่าอะไรนี่เลยท่านจะต้องมีผู้ดูแลนะคะมีโคชชิ่งดีๆมีครูดีๆคอยให้คำปรึกษาคอยให้ความรู้คอยให้คำแนะนำกับท่านค่ะนะหาโคชชิ่งดีๆค่ะเพราะว่าอาจารย์ผู้รู้และก็โคชชิ่งทุกๆท่านเหล่านี้สามารถให้กลยุทธ์ดีๆด้านดีๆต่างๆหลายๆด้านเนี่ยแก่ท่านได้นะคะโครงการต่างๆของท่านก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้ามีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนเห็นไหมคะ เอาละค่ะต่อมานี่โหได้ซิทรินอีกครั้งหนึ่งแล้วซิทรินก้อนนี้บอกให้ทราบว่าตลอดเดือนกันยายนนี้ตัวท่านที่เกิดปีฉลูนะคะไม่ว่าจะมีสิ่งใดก็ตามมากีดขวางกั้นมาขวางกั้นท่านหรือมาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจในเดือนกันยายนนี้เป็นความโชคดีของท่านท่านได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงมาช่วยเหลือเกื้อกูลท่านค่ะนะโอ้โหสุดยอดเรียกว่าดวงดีนะเนี่ยดวงสวนกระแส นี่เลยนะคะดังนั้นตัวท่านเองต้องทำไมคะพยายามเนี่ยทำจิตใจให้เบิกบานอย่าอึดอัดใจอย่าหงุดหงิดใจมีโอกาสก็พยายามเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดผู้ใหญ่ไว้นะคะไปคอยไปแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะไม่เข้าอกไม่เข้าใจสิ่งใดๆนะคะที่มันยังรู้สึกแบบไม่ชัดเจนแล้วก็ท่านถามผู้ใหญ่ค่ะนะคะผู้ใหญ่ท่านโชคดีในเดือนกันยายนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้คำแนะนำกับท่านนะคะแบบใกล้ชิดแบบตัวต่อตัวเลยทีเดียวค่ะนะโอ้โหไพ่ชัดเจนมากๆต่อมานะ White Howlite White Howlite เนี่ยบอกให้ทราบว่าความรักของท่านที่ยังไม่มีความรักท่านที่เกิดปีฉลูในเดือนกันยายนนี้ท่านต้องทำไมคะอยู่นิ่งๆก่อนความรักยังไม่มาและสำหรับท่านที่มีความรักแล้วรวมถึงท่านที่มีครอบครัวแล้วความรักของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีการติดต่อเจรจาการพูดคุยมีความเข้าอกเข้าใจกันดีและมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไหนดูนะคะว่าไพ่ของ MADAME JENNY บอกให้เราทราบว่าอะไร ในตลอดเดือนกันยายนนี้นะคะตัวท่านเองก็มีโอกาสได้อยู่กับคนรักคนพิเศษค่ะนะคะสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วและสำหรับท่านที่ยังไม่มีครอบครัวยังไม่มีคนพิเศษท่านก็ต้องมีในเรื่องของการดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวเองเนี่ยให้มากๆแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะแล้วก็สร้างความเสน่ห์ของตัวเองเปิดโอกาสของตัวเองให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาหาค่ะนะโอ้โหไพ่ชัดเจนมากมายเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะ ได้ Orange Aventurine Orange Aventurine ก้อนนี้บอกให้ทราบเลยว่าสุขภาพของท่านต้องมีความระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของระบบภายในนะคะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยดังนั้นนะคะไปพบแพทย์ค่ะนะคะต้องไปพบแพทย์นะคะเพราะว่าหินเตือนมาบางท่านอาจจะมีถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะมีในเรื่องของการปวดท้องนะคะมากกว่าปกติสำหรับท่านชายอาจจะมีการติดติดขัดขัดนะคะเวลาปวดปัสสาวะนะคะอย่างไรก็ตามต้องมาทำไมคะไปพบแพทย์นะคะอ่ะไหนดูไพ่ซิไพ่แนะนำว่า ในด้านของการดูแลเอาอกเอาใจสุขภาพแล้วก็ท่านต้องพยายามมีความเป็นส่วนตัวให้มากๆดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวเองเนี่ยให้เยอะๆมีโอกาสเปิดบทเพลงเบาๆฟังมีโอกาสเปิดบทสวดมนต์เบาๆฟัง มีโอกาสไปท่องเที่ยวตามสวนสาธารณะหรือไปท่องเที่ยวเขาใหญ่ต่างจังหวัดนำตัวเองเนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจในสถานที่ที่มันมีโอโซนพลังเยอะๆอย่างเช่นเขาใหญ่แล้วก็ให้ ตัวเองเนี่ยได้พักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่นะคะแล้วก็พยายามอย่าไปรับฟังข่าวสารที่เป็นข่าวลบนะคะเห็นไหมโอ้ไพ่ชัดเจนมากมายเลยทีเดียวคือต้องพยายามดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวเองเนี่ยให้มากๆนะคะดูแลเอาอกเอาใจใส่ให้ตัวเองเยอะๆนะต่อมาได้ไพไรนะคะไพไรอยู่ในตำแหน่งของสุภะดังนั้นท่านที่เกิดปีฉลูเนี่ยในเดือนกันยายนตัวท่านเองมีโอกาส ได้รับความโชคดีในทุกๆด้านนะคะได้ไพไรโดยเฉพาะ โอกาสอาจได้เงินก้อนเข้ามาฟลุกๆและโอกาสได้สิ่งที่ เป็นโครงการต่างๆที่ก่อนหน้านี้ท่านได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ยโครงการต่างๆเหล่านั้นมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่าง 100% นะคะนี่ไงได้เฉลิมฉลองแน่นอนในเดือนกันยายนนี้เห็นไหมคะโหไพ่สวยงามมากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเบิกบานทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสประสบความสำเร็จมากมายและตัวท่านรู้สึกผ่อนคลายไม่มีความวิตกกังวลใจใดๆทั้งสิ้นค่ะทำใจสบายๆเบาๆค่ะความสำเร็จกำลังวิ่งเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วนะคะต่อมานะคะ Tiger's Eye Tiger's Eye เนี่ยอยู่ตำแหน่งของกัมมะหน้าที่การงานของท่านมีเกณฑ์การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมมากถ้าเป็น curve ก็พุ่งขึ้นไปเลยนะคะเห็นไหมสวยงามมากเลยทีเดียวเอาละค่ะเรามารับชมว่าไพ่ของ MADAME JENNY บอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน เห็นไหมดวงของท่านเนี่ยเป็นดวงที่สวนกระแส หากท่านมี product อะไรพิเศษมาสักหนึ่งชิ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าแย่งกันเลยทีเดียวค่ะนะคะแสดงว่าดวงของท่านเนี่ยสวนกระแสและดังนั้นท่านจะต้องพยายามนะคะพัฒนาศักยภาพพัฒนา Product พัฒนา ความรู้ของท่านเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็คอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ลูกค้าของท่านเนี่ยอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องด้วยความมีระเบียบวินัยของตัวท่านเองนะคะเห็นไหมโอ้ไพ่สวยงามมากเบยิปซีคลายใจได้ดำเนินรายการพยากรณ์ดวงของท่านที่เกิดปีฉลูจบลงแล้วนะคะ ท่านที่เกิดปีฉลูคะอย่าลืมนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะให้ดูแลระบบ ให้ดูแล เอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของระบบภายในทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะทางที่ดีไปพบแพทย์นะคะ เอาล่ะโอ้โหหินสวยทุกก้อนเลยทีเดียว เบยิปซีคลายใจยังมีเรื่องราวดีๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่ต้องการมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนที่น่ารักต้องการแล้วก็ เบยังมีเรื่องราวเยอะแยะอีกมากมายที่ต้องการมานำเสนอให้เพื่อนๆกับพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะนะฮะก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลก ที่เข้ามารับชมคลิปรายการดีๆของเบยิปซีคลายใจ เราไม่เคยลืมเลยที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจ และเบยิปซีคลายใจก็ยังมีคลิปดีๆอีกมากมายเยอะแยะที่นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกัน ก่อนจากกันไปขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ